น้ำชมฝูงปลาดูปะการัง โดยเรือนำเที่ยวสองชั้น ร้อยยี่สิบ ที่นั่ง อาหาร
ครับหน่วยงานที่สองนะครับ หน่วยเฉพาะกิจ
ในกำหนดวันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ของเจ้าหน้าที่ รวมทั้งระหว่างการรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา มีมวลชนเข้าร่วมในการแห่ศพจำนวนมาก และมีการตะโกนกล่าวปัตตานีเมอร์เดกาหรือ เอกราชปัตตานี ขณะเคลื่อนย้ายศพพร้อมกับการถ่ายทอดสด จากการตรวจสอบพบว่ามีแกนนำภาคประชาสังคมเข้าร่วมในการแห่ศพจำนวนหลายราย และตรวจพบการเผยแพร่ภาพและข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์และแนวร่วมอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ชมรมพ่อบ้านใจกล้าได้เปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวของสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงที่เสียชีวิตดังกล่าว ความเคลื่อนไหวด้านการเมืองและภาคประชาสังคม กลุ่มภาคประชาสังคมแนวร่วมสื่อสังคมออนไลน์ยังคงเคลื่อนไหวหยิบยกประเด็นหรือเงื่อนไขการสร้างสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ออกมาเคลื่อนไหวทำกิจกรรมทางการเมืองโจมตีการดำเนินการของรัฐบาลและคณะพูดคุยสันติสุข พร้อมทั้งอาศัยห้วงเดือนรอมฎอนจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ โดยเน้นการปลุกจิตสำนึกของเยาวชนควบคู่กับการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการกระจายข่าวสาร และกล่าวโจมตีเจ้าที่ห้ามไม่ให้ สื่อไร้สดการรายงานข่าวสารการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่อำเภอสายบุรี ขณะที่องค์กรระหว่างประเทศและเอกอัครราชทูตต่างประเทศ เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดก่อเหตุรุนแรงในห้วงเวลาแม้จะไม่มีการก่อเหตุรุนแรงแต่ยังคงปรากฏความเคลื่อนไหวของกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยตรวจพบภาพข่าวการขนย้ายอาวุธและระเบิดแสวงเครื่องพร้อมกับภาพข่าวการรวมกำลังของสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงในหลายพื้นที่โดยมากสุดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งสอดรับกับการสั่งการจากแกนนำในประเทศเพื่อนบ้านให้เตรียมก่อเหตุสร้างสถานการณ์ ประกอบกับการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่สามารถยืนยันได้ว่ายังมีสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาหลบซ่อนพักพิงและเตรียมการก่อเหตุ โดยมีมวลชนแนวร่วมให้การสนับสนุนจะเห็นได้จากกรณีการบังคับใช้กฎหมายเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมเป็นเหตุให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงเสียชีวิตสองรายซึ่งมีมวลชนแนวร่วมออกมาแสดงพลังและแสดงออกถึงความต้องการเอกราชอย่างเปิดเผย เป็นสิ่งบอกเหตุว่าผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงมีความพยายามที่จะก่อเหตุเมื่อมีโอกาส ในห้วงเดือนรอมฎอนจากสถิติที่ผ่านมาพบว่ามีการก่อเหตุที่สูงกว่าห้วงปกติ ซึ่งเกิดจากความเชื่อที่บิดเบือนหลักศาสนา โดยเฉพาะ สิบ วันสุดท้ายก่อนสิ้นสุดเดือนรอมฎอน ทั้งนี้ควรเฝ้าระวังการก่อเหตุต่อเจ้าหน้าที่รัฐเป็นหลัก รวมถึงการก่อเหตุต่อสถานที่ราชการ แหล่งเศรษฐกิจ และระบบสาธารณูปโภค ซึ่งอาจตกเป็นเป้าหมายในการก่อเหตุของผู้ก่อเหตุรุนแรง หวังผลทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อภาครัฐ และแสดงศักยภาพและสร้างความมีตัวตนสนับสนุนการขับเคลื่อนทางการเมือง ด้านการเมืองและภาคประชาสังคมด้านสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ช่องทางสื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือหลักในการประชาสัมพันธ์ สร้างกระแสกดดันการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ควบคู่กับการเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายความมั่นคงที่จำเป็นต่อการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจากกรณีการจัดกิจกรรมของเยาวชนหญิงณหาดวาสุกีอำเภอสายบุรีในห้วงก่อนเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานั้น เป็นการปลุกกระแสเยาวชนหญิงให้เข้าร่วมกิจกรรมของกลุ่มมากขึ้น เพื่อพัฒนาไปเป็นมวลชนสตรีในการร่วมต่อสู้ ที่มีความแนบเนียนด้วยข้อจำกัดด้านเพศ และมีความละเอียดอ่อนที่จะเป็นเงื่อนไขต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ อีกทั้งการจัดกิจกรรมดังกล่าวยังเป็นการดูท่าทีการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมสำหรับการจัดกิจกรรมในห้วงหลังเดือนรอมฎอน สอดคล้องกับที่แกนนำองค์กรเครือข่าย มีความพยายามขับเคลื่อนกิจกรรมไปสู่การกำหนดใจตนเอง และการขับเคลื่อนประเด็นกฎหมายปิดปาก ประกอบกับมีองค์กรระหว่างประเทศและคณะทูตเดินทางเข้ามาในพื้นที่ ด้วยการกล่าวอ้างถึงความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อสร้างสภาวะแวดล้อมต่อการให้เอื้อต่อการแก้ไขปัญหา อาทิการเรียกร้องให้ยุบหน่วยงานความมั่นคง การยกเลิกกฎหมายความมั่นคง การยก และขยายฐานมวลชนทางการเมืองของกลุ่ม โดยไม่ได้นึกถึงผลกระทบที่จะตามมาในอนาคต ทั้งยังด้อยค่าภาครัฐ โดยเฉพาะกลุ่มงานด้านความมั่นคง ทั้งในและนอกสภา ซึ่งจะเอื้ออำนวยต่อการสร้างสภาวะแวดล้อมในการบ่มเพาะอุดมการณ์ความเชื่อของกลุ่มขบวนการ ดังกล่าวนี้เชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อการแก้ไขปัญหาของภาครัฐ แต่จะเกื้อกูลต่อการขับเคลื่อนงานการเมือง และการต่อสู้ในทางยุทธศาสตร์ของกลุ่มขบวนการ อันจะปูทางไปสู่การเอาชนะด้วยการด้วยการเมืองทั้งในและต่างประเทศ ทั้งยังถือเป็นการปูทาง นำไปสู่เป้าหมายของขบวนการ คือการได้มาซึ่งเอกราชในท้ายที่สุด สำนักอำนวยการข่าวกรองขออนุญาตจบการบรรยาย
ขอบคุณครับขอบคุณ อ้าว ก็จบ
ครับ
เลิกนะเขาไม่เลิก
ครับ
เขาใช้คำว่าอะไรอะคุยผมว่า มันเป็นความสบายใจของคนในพื้นที่
ครับครับ
มันอาจจะเป็นความลำบากใจของคนนอก
ครับ
ผมเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ชาวบ้านเขา พี่เหมือนพลกรอ่ะ ถ้าคนไม่ทำความผิดมันก็ไม่เดือดร้อนหรอกถูกไหมมันไม่เดือดร้อนอ่ะ
มันมันก็เหมือนหนึ่งหนึ่งสองเหมือนอะไรนะก่อนนะ
พลกรหรือแต่ เออแก้หมดอะพี่
ตรง
ใช่
ที่มันเป็นปัญหามันยังอะไรมันเป็นธุรกิจ
ใช่เขาจับกินนิดนึงแล้วมันก็เป็นร้อง
เป็น ครับ
เหมือน อาร์ เอส พี ที่ผมบอก
ครับครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ สบายดีฮะไม่ป่วยไม่ใช่ฮะแย่เล่น จังหวัดยะลา
พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตก อันนี้เป็นมุสลิมทั้งคู่ใช่ไหมครับอืมทสปชนี่คืออะไร
ไทยอาสาป้องกันชาติ
<laughs> ครับ ก็ก็ก่อนจะมาคือพอเราไปสมัครปั๊บก็ต้องมีไปฝึก ไปไปฝึกการตรวจการอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้ววันหนึ่งเขาให้อยู่กี่กี่กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
หกชั่วโมง
หกหกชั่วโมงหกชั่วโมงก็ออกเนี่ยเหรอครับ
คือเรามีทั้งหมด ยี่สิบค่ะ
อ๋อสี่ครับข่าวแต่หกชั่วโมง เฉพาะช่วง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 รอมฎอนหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอ๋อ
ช่วง ตลอด อยู่มาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อครับครับ เพราะว่าช่วงรอมฎอนนี่คืออดอดข้าวด้วยไงอาจจะทำให้เหนื่อยหน่อย
รอมฎอนเขาเขามาช่วยด่าน
อ๋อครับ
ตอบแทนมาช่วย
เวลาเวลามาตรวจอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะชาวบ้านไม่ได้มาด่าอะไร
ไม่มีค่ะ
ครับผมอืมอืมคนเข้าใจดี
ต้องเวรพรุ่งนี้
ก่อนเข้าเมืองมันต้องมีอะนะครับ
ไอ้แอบ
เคยจับอะไรได้บ้างไหม
เออเดี๋ยวเจ้านายข้างนอก
ยังค่ะ
<laughs> ครับ
แต่ให้ให้อ่านแล้วให้ฝึกตรวจค้น
พวกขโมยของอืมมีจับได้นะอืมครับครับ
นะ
อืมอืม
แต่ให้เป็นหุ่นให้เขาตรวจค้นเขาตรวจค้น
ครับ <chuckles>